ในที่สุดค่ะ เราก็ได้ Snapdragon แปดหกห้า มาแล้วนะคะ โดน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  เขาบอกว่า Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE ถูกออกแบบมาให้สำหรับ Fan Edition วันนี้ค่ะอุ้มจะมาดูกันว่าแฟน Samsung แบบอุ้มเนี่ยพอใจหรือว่าไม่พอใจในเรื่องอะไรบ้าง ไปดูกันเลย ความพอใจที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของราคานั่นเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวไปดูราคากันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง น่าดูแล้วนะคะ ราคาเริ่มต้นเนี่ย ตัวที่เป็น เอ่อ แอล ที อี เนี่ย แปดกิก แรม แปดกิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก เนี่ย อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท และความเจ๋งของมันนะคะ คือคุณเนี่ย พรีออเดอร์ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลา คุณจะได้อัปเกรดนะคะ ได้เป็นรุ่น ห้าจี ก็คือประหยัดไป สามพัน บาทไปเลย เออ แปลว่านะคะ คุณสามารถจะซื้อมือถือ ห้าจี ก็คือตัว เอส ยี่สิบ FE ตัวเนี้ย รุ่น ห้าจี ได้ที่ราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาท สำหรับอุ้มอะ ราคานี้นะ เดี๋ยวคุณฟังต่อไปว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างค่ะ มันถือว่าคุ้มมากๆ เรื่องที่สองนะคะ ที่รู้สึกพึงพอใจก็คือเรื่องของหน้าจอแล้วก็ดีไซน์ของมันนั่นเอง มาดูหน้าจอก่อนเนาะด้านหน้าค่ะ อันนี้คือจอ หกจุดห้า นิ้วค่ะ เป็นจอ Flash นะคะ ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus เป็นจอ Super AMOLED Display นั่นเองและเจ้าจอตัวนี้ค่ะ ก็เป็นสไตล์ Infinity O Display เนาะ ก็จะมีแค่จุดเล็กๆ เล็กมากเลย กล้องหน้าตัวนี้นะคะ อยู่ตรงกลางแบบนี้ แล้วก็เอ่ออย่างที่บอกไปว่าจอเป็นจอ แฟลต เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลอีกว่า เฮ้ย ซ้ายขวามันจะโค้งเปล่า ไม่โค้งแล้วนะคะ มาแบบตรงๆแบบนี้เลย แล้วก็ที่สำคัญค่ะ นี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ ก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมากับหน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานนะคะ ก็เรียกว่าลื่นๆกันไปเลยที่ราคา สองหมื่น นะคะ ก็ถือว่าทำออกมาได้เป็นอย่างดีสำหรับเรื่องของหน้าจอความละเอียดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเจ็ด พี พี ไอ ค่ะ น้ำหนักอยู่ในมืออุ้มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะคะ อ้าวพลิกมาด้านหลังและเล่านิดนึงแล้วกันเนาะ มันจะมีทั้งหมด หก สีให้เลือกนะคะ สีนี้คือสี Cloud Mint ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีสีเป็น Cloud Navy ค่ะ เป็น Cloud Lavender นะคะ เป็น Cloud Red Orange แล้วก็ Cloud White ค่ะ มีทั้งหมด หก สีให้เลือกด้วยกันนะนะสำหรับอุ้มนะคะก็ค่อนข้างพึงพอใจกับสัมผัสนะ คือตัวเนี้ยก็บอกตามตรงแหละว่ามันก็คือเอ่อฝาหลังแบบที่เป็นโพลีคาร์บอเนตหรือว่าพลาสติกนั่นเองนะคะ แต่ว่าต้องเรียกให้ถูกว่ามันคือพลาสติกมากกว่า ก็คือเขาเอาพลาสติกเนี่ยไปทำเนื้อค่ะ ให้มันรู้สึกเหมือนเป็นกระจกเนาะ แล้วก็จะมีความด้านอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัมผัสดีมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยเกิดรอยนิ้วมือค่ะไม่เกิดเลยแหละ เออ แล้วมันก็จะเป็นแบบด้านๆนิดๆ ด้านๆซ้ายๆนิดนึงนะคะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นการวางกล้องเรียงกัน เหมือนตระกูล S Series นั่นแหละค่ะ เอส ยี่สิบ ที่ผ่านมานั่นเอง อันนี้คือเรื่องของดีไซน์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถืออยู่ในมือก็เรียกว่าดูดีเลยแหละเนาะ โดยเฉพาะสีนี้อุ้มชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ ความหนาก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคเลย พอร์ตมีอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีพอร์ตนะคะ ยู เอส บี ซี อันเดียวเนาะ ไม่มีรูเสียบหูฟังค่ะ แล้วก็จะมีเป็นที่ใส่ซิมอยู่ด้านบนตรงนี้ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่รู้สึกพอใจ เรื่องต่อไปนะคะที่รู้สึกพอใจก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองค่ะ อ่ะ ไปดูสเปคกล้องกันก่อน หลังจากที่อุ้มเอาเจ้าตัวนี้ค่ะไปลองถ่ายรูปเล่นมาเนี่ยก็เออต้องใช้คำว่ากล้องหลักอะมันไม่ได้มีความละเอียดเท่ากับตัวพี่หรอกตัวที่เป็น เอส ยี่สิบ Ultra หรือ เอส ยี่สิบ นะคะ เพราะว่ากล้องหลักตัวนี้เนี่ยมันจะความละเอียดที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเนาะ แล้วก็ตัว Ultra Wide เองค่ะ ก็อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกัน อย่างตัว Ultra Wide ค่ะ สิ่งที่ชอบมากๆคือมันกว้างมาก ดูอันนี้คือระยะปกตินะสมมติอุ้มถ่ายเป็น Ultra Wide ก็คือกว้างระดับนี้ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศาเลยทีเดียว แล้วก็เจ้าตัวนี้ค่ะยังสามารถจะซูมนะคะ ซูมแบบที่เป็น เอ่อ optical เนี่ยได้ที่ สาม เท่า แล้วก็ซูมสุดจ้า ซูมสุดได้ที่ สามสิบ เท่านะคะ ก็จริงๆไอ้ซูมสุดเนี่ยมันก็ไม่ได้ชัดอะไรเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ส่วนใหญ่เราจะเอาไปใช้งานได้ก็คือที่ สิบ เท่าแบบนี้นั่นเองนะคะแต่ว่าใครที่ชอบใช้งานในรูปแบบอื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นการถ่ายนะคะ live focus ทำหน้าชัดหลังเบลอ ตัวนี้ก็สามารถทำออกมาได้ดีนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างภาพให้ดูนิดนึงละกัน มีทั้งภาพที่เป็น เอ่อ การถ่ายภาพบุคคลนะคะ ถ่ายภาพในที่แสงน้อย แล้วก็มีการถ่ายภาพที่เป็นเซลฟี่ รวมทั้งวิดีโอด้วย ไปลองดูกัน
เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอกันสั่นนะคะ ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบ FE กันบ้างค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวอุ้มเดินตามปกติเลยเนาะดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ใช้เลนส์ที่เป็นเลนส์ปกตินะคะ เดี๋ยวลองเป็นเลนส์ ultra wide สลับนิดนึง แล้วตัวนี้มันก็ดีตรงที่มาเป็นกล้องหน้าได้เลยทันทีนะคะ แบบนี้ อ่า ก็คือสมมติอุ้มถ่ายด้วยกล้องหลังเราจะเปลี่ยนไปเป็นกล้องหน้าได้ค่ะ กล้องหน้าเนี่ย อ่าจะสั่นเหมือนกล้องหลังแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าทำได้โอเคเลยนะคะสำหรับทั้งเลนส์ที่เป็นเลนส์ wide และ ultra wide
เป็นไงคะ คุณภาพดีนะ ถือว่าทำได้ดีเลย โดยเฉพาะในที่ที่เป็นแสงน้อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะให้ในส่วนของที่เป็น Night Mode มา เราสามารถกดไปตรงนี้ได้นะคะ เลือกเป็น Night Mode แล้วก็ถ่ายภาพในเวลากลางคืนแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน งานวิดีโอเป็นไงบ้างค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ งานวิดีโอเนี่ยจะสามารถจะถ่ายวิดีโอนะคะ ได้ที่ความละเอียดสูงสุด นี่อันนี้กล้องหลังเนาะ ได้สูงสุดที่ระดับ ยู เอช ดี นะคะ หรือว่าถ่ายระดับที่ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส นั่นเอง ส่วนกล้องหน้านะคะจะถ่ายได้สุดนะคะ ที่ความละเอียด เอ่อ เป็น โฟร์ เค เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเอาไปใช้อ่ะถ่ายนู่นถ่ายนี่นะคะ จะถ่าย vlog เอง หรือว่าจะเอามาถ่ายแบบทำไลฟ์นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดี แล้วก็มีกันสั่นมาให้นะคะ ก็สามารถที่จะเปิดกันสั่นใช้งานได้ ที่สำคัญคือเวลาเราใช้งานถ่ายวิดีโออ่ะ เราถ่ายได้สมมติอุ้มถ่ายด้วยกล้องหลังแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วต้องการจะสลับกล้องหน้าอุ้มก็แค่กดสลับได้เลยนะคะ มันก็จะเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังมาโดยทันทีเลยค่ะ กล้องหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในความรู้สึกของอุ้มเนี่ยถือว่าทำเรื่องของกล้องหน้ากล้องหน้าเนี่ยออกมาได้ดีกว่าหลายๆตัวที่ผ่านมานะคะ เพราะว่ากล้องหน้าเองเนี่ยค่อนข้างจะมีความเนียนเนาะตัวกล้องหน้าเนี่ยปรับได้นะคะ ว่าต้องการจะถ่ายที่ความละเอียดปกติหรือความละเอียดที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็ความน่าสนใจคือตัวนี้กล้องหน้ามาละเอียดกว่าตัว S Series เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบเอามาถ่ายพวกแบบที่เป็นใส่ beauty หน่อยแต่งนู่นแต่งนี่นะคะ แล้วก็ยังใส่ตัวที่เป็น My Filter ได้นะคะ สามารถทำ Custom Filter ได้นั่นเอง หรือว่าจะเลือกเป็นนะคะ เอ่อ ปรับนะคะความความ beauty ของหน้า อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อ่า เนี่ยปรับที่ face นะคะ แล้วก็ปรับนะคะ ต้องการให้แบบ เฮ้ย beauty มากหรือน้อยก็ปรับได้นะคะ จากตรงนี้ แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็น single take เนาะ ก็เป็นการถ่ายนะคะ ได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลย มันจะถ่ายภาพนะคะ ทั้งภาพนิ่ง แล้วก็วิดีโอเอามาให้เราเลือกกันส่วนต่อมานะคะ ที่ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเขาจะไม่ใส่มาแล้ว ก็คือเรื่องของโปรวิดีโอนั่นเอง ตัวโปรวิดีโอตัวนี้นะคะ จะสามารถที่จะเลือกไมค์ได้เหมือนรุ่นพี่เลย คือคุณจะเลือกนะคะว่าจะให้ไมค์มาจากตัวเครื่อง หรือคุณจะเลือกไมค์นะคะ มาจากบลูทูธก็ได้ จะแตกต่างกันนิดนึงค่ะว่าไม่สามารถจะเลือกไมค์จากไมค์หน้าไมค์หลังได้เนาะ อันนี้คือความแตกต่างค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชอบเอาไปถ่ายรูปเนาะ ไม่ว่าจะถ่ายภาพวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังอะค่ะ จากตัวอย่างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้ ก็ถือว่าตัว เอส ยี่สิบ เอฟ อี ตัวนี้ผ่านเลยทีเดียว มาค่ะ มาถึงเรื่องของ performance บ้างเนาะ การเล่นเกมเหมือนเดิมนะคะ ก็ยินดีด้วยขอปรบมือ สามที ในที่สุดค่ะ เราก็ได้ Snapdragon แปดหกห้า มาแล้วนะคะ แปดหกห้า ห้าจี ด้วยค่ะ สำหรับรุ่นที่เป็น ห้าจี เอส ยี่สิบ เอฟ อี ห้าจี นะคะ คุณจะได้ชิปเซตที่เป็น Snapdragon แปดหกห้า ห้าจี แล้วในที่สุดนะคะ ยินดีด้วย แล้วก็สำหรับรุ่นที่เป็น แอล ที อี นะคะ ก็จะจะเป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ อยู่เหมือนเดิม แต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะว่า Pre-order ที่ Pre-order ก่อนจะได้ได้นะคะ อัปเกรดขึ้นมาเป็นรุ่น ห้าจี ในราคาของรุ่นที่เป็น แอล ที อี เนาะ ก็คือ สองหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ นอกจากเรื่องของ performance แล้วเนี่ย เราก็สามารถจะเลือกได้เนาะ ตัวนี้มัน แรม แปด กิกนะคะ แล้วก็มี ROM นะคะ มาให้เลือกทั้งหมด สอง แบบ คือรุ่นที่เป็น แอล ที อี เนี่ยจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนาะ แล้วก็รุ่นที่เป็น ห้าจี เนี่ยจะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ มาดูกันว่าเล่นเกมเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะบอกก่อนว่าเราสามารถที่จะสไลด์นิ้วลงมานะคะ ดูไอ้นี่ได้ มี Game Booster นะคะ ดูได้ว่า เอ้ย มอนิเตอร์อะไรบ้างนะคะ เราต้องการจะมอนิเตอร์ เอ่อ temperature นะคะ มอนิเตอร์ memory หรือเปล่านะคะ ก็จะมี เอ่อ ขึ้นมาให้เราค่ะ จะบอกว่าเล่นจบไปหลายเกมแล้ว มีนิดนึง ที่ต้องแจ้งไว้นะคะ นิดนึงว่า เอ่อ แต่ก็ไม่รู้อีกแหละว่ามันกำลังเรียนรู้เราหรือเปล่าเหมือนที่แฟนๆ Samsung ทุกคนจะชอบพูดเนาะว่าแบบ เอ้ย มันกำลังเรียนรู้ใจเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบตค่อนข้างจะสูบนะคะ ใช้ได้เลยทีเดียวกับการ เอ่อ เล่น อาร์ วี ต่อเกมเนาะ รวมทั้งวันนี้อุ้มมีโอกาสได้เอาไปถ่ายรูปเทียบกับหลายๆเครื่องนะคะ ก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าแบตมันค่อนข้างจะ ลง เร็วใช้ได้เลยนะ สำหรับคนที่ สงสัยเรื่องนี้อยู่นะคะ แต่ว่าแบตจริงๆมันก็ก้อนใหญ่นะ ตาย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  <laughs> อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือจะบอกว่ามันเล่นเกมดีนะ คืออุ้มเนี่ย คือแน่นอนอยู่แล้ว ชิปเซ็ตตัวนี้นะคะ Snapdragon แปดหกห้า ห้าจี เนี่ย เล่นเกมลื่นๆอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไม่รู้ทำไม ไอ้ค่า เอฟ พี เอส ของ อาร์ วี อ่ะ มันค้างอยู่ที่ ห้าสิบเก้า เนี่ย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ จริงๆมันก็ควรจะขึ้นไปที่ หกสิบ เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะคะ ก็เป็นสองอย่างที่แบบ เอ๊ะ งงๆ แต่เดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่าเป็นไงบ้าง ว้าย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 อย่าลุม อย่า อย่าลุม อย่าลุม นี่ก่อน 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 เออ เพราะจริงๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันให้แบตมา สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมแปร์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ให้สามารถที่จะ fast charge นะคะ ทำชาร์จเร็วเนี่ยได้ที่ ยี่สิบห้า วัตต์เนาะ แล้วก็ อ่า ถ้าเป็น wireless wireless fast charge อะค่ะ จะอยู่ที่ เอ่อ สิบห้า วัตต์นะคะ จริงๆก็แบตมาให้มาไม่ได้น้อยเนาะ ตาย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  และแน่นอนค่ะว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับรุ่นที่เป็น ห้าจี เนาะ มันก็เป็น ห้าจี มาตั้งแต่ออกมาจากกล่องนะคะ แกะออกมาคุณก็ใส่ซิม True ได้ เอ ไอ เอส ได้นะคะ ก็ใส่ซิมแล้วก็ใช้งานได้เลยสำหรับที่เป็น ห้าจี นะคะ ตอนนี้ ห้าจี ค่อนข้างจะครอบคลุมเยอะแล้วนะ เออ หลายๆที่ที่โดยเฉพาะกลางเมืองอะเนาะ ถ้าอยู่ไกลๆหน่อยอาจจะเป็นแบบ ห้าจี หลอกๆ อย่าง อย่างบ้านอุ้มแถวๆนี้ค่ะ ก็ยังเป็น ห้าจี หลอกๆอยู่ค่ะ แต่ว่าเข้าเมืองปุ๊บก็เป็น ห้าจี ที่แบบเร็วมากเนาะ บางทีอาจจะเร็วกว่าแบบเน็ตบ้านหรืออะไรอย่างงี้อีกสำหรับ ห้าจี นะคะ ควร ควรมีไว้นะนาทีนี้ เออ อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไปเรียกพวกมา ไปเรียกพวกมา ไม่ ไปก่อน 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 โดน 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 คลิกคลิก นี่เล่นมาประมาณ สิบเอ็ด เกือบ สิบสอง นาทีนะคะ มีความร้อนเหมือนกันนะ เครื่องก็ ร้อนเลยล่ะค่ะ เกินอุ่นไป นิดนึง อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับสำหรับการโชว์การเล่นเกมค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะที่อยากจะพูดถึงค่ะ ก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์นั่นเอง เอ่อความเป็น เอฟ อี หรือว่า Fan Edition น่ะนะคะ เราก็ยังอยากได้ความเป็น Ultra จากตัว เอส ยี่สิบ หรือว่าตัวจากตัว Note ยี่สิบ Ultra มาอยู่ใช่ไหม เจ้าตัวนี้เองค่ะ ก็ดึงเอาซอฟต์แวร์หลายๆอย่างมาใช้งานนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัว DeX ค่ะ DeX ในตัวนี้นะคะ จะสามารถทำ Wireless DeX ได้ ก็คือถ้าคุณมี Smart ที วี เนาะ คุณก็สามารถจะเชื่อมต่อกันโดยที่ไม่ต้องใช้สายเลย ก็คือใช้แบบไร้สายได้เลยนะคะรวมทั้งค่ะ การดึงเอาฟังก์ชันในการใช้งานอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น Wireless Power Share คุณสามารถที่จะเอานะคะ ตัวบัตรไลฟ์อะไรแบบนี้มาวางชาร์จได้กับตัว เอส ยี่สิบ FE ตัวนี้ค่ะ รวมทั้งนะคะยังมีโหมดการใช้งานอื่นๆ เช่น Smart View การ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ Mirror ตัวหน้าจอมือถือของเราเนี่ยขึ้นไปที่หน้าจอทีวีแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังมีในโหมดที่เป็นพวก Quick Share เนาะ ถ้ามี เอ่อ Android device อยู่รอบๆ ก็สามารถจะแชร์ไปให้ได้ค่ะสำหรับข้อมูลต่างๆนะคะ Secure Folder อะไรพวกนี้ก็ยังอยู่เช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าสมมุติเราเปิดแอปที่มันเปิดค้างไว้นะคะ ต้องการจะแบ่งหน้า คุณก็สามารถที่จะกดนะคะ Open in Split Screen ค่ะ ก็คือสามารถจะเปิดได้ สอง แอปพร้อมกันแบบนี้ แล้วก็ยังสามารถที่จะ เอ่อ สลับไปสลับมาได้นะคะ หรือว่าจะดึงให้มันเป็นการใช้งานแบบแอปเดียวแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเจ้าตัวนี้นะคะจะกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด เนาะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่ เอ่อ อาจจะไม่ได้เล่า อ้อ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือว่าคุณสามารถเข้าไปที่ Galaxy Store นะคะ แล้วไปโหลดนะตัว Samsung Note มาได้ เพราะว่าอะไรหลังจากที่คุณดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ตัว Samsung Note เนี่ยมันก็จะเหมือนตัวรุ่นพี่เลยที่จะสามารถที่จะดึงเอานะคะ ไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ เข้ามา คุณเซ็นเสร็จ คุณแชร์เป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะ หรือว่าคุณเนี่ยทำการโน้ตพวกนี้ แล้วคุณจะแชร์ออกมาเป็นไฟล์ Word หรือว่า PowerPoint ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่อุ้มรู้สึกว่าเออดีที่ทั้งหมดเนี่ย ถ้าสมมติใครใช้ Samsung Cloud เนาะ ก็ดึงข้อมูลนู่นนี่นั่นแล้วมาทำต่อบน เอส ยี่สิบ FE ในราคาที่ไม่แพงได้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ มีทั้งหมด สอง รุ่นให้เลือกเนาะ รุ่นที่เป็น แอล ที อี กับรุ่นที่เป็น ห้าจี ค่ะ ตัว แอล ที อี เนี่ยจะเป็นรุ่นที่เป็น แรม แปด กิก รอมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะคะ กับราคา สองหมื่นเก้าร้อย บาท และสำหรับรุ่นที่เป็น ห้าจี นะคะ ก็จะมีรุ่นที่เป็น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท หรือว่ารุ่นใหญ่นะคะ ที่เป็น แรม แปด กิก รอมอยู่ที่ สองร้อยสิบหก กิก ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้ก็แล้วแต่ชอบว่าชอบแบบไหน แต่แนะนำให้รีบ pre-order ก่อนวันที่ สิบเอ็ด นะคะ จะได้อัปเกรดกันไปฟรีๆ จากรุ่นที่เป็น แอล ที อี กระโดดขึ้นมาเป็นรุ่นที่เป็น ห้าจี วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจหรือมีคำถามเพิ่มเติมยังไง ถามได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ